คือแต่ที่ สองร้อย ปีที่อาจจากที่ไตรรงค์ ธงไทยเพสวัยสวยงามที่อ่านจางที่ เลขที่หนึ่งเวลาแปดเลขที่สอง สิบเก้านาฬิกา เลขที่สาม สิบแปดนาฬิกาที่ ดูแดง คือ ว่าที่ ปั่น ที่หนึ่งแดง หมายถึงชาติสกัด เลย ไปวัดที่ สีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์ที่พระเจ้าอยู่หัว ขาว สวมหมวก คือ แต่ที่อ่านจางที่รักขึ้น แดงที่รักเฮย ตอนนี้ครับ ตอนนี้วันนี้ก็ พบกันใหม่ครับ